สวัสดีนะคะวันนี้เราก็จะมา channel Pao'Sony นะคะวันนี้ก็จะมา รีวิวของที่ได้มานะคะ จากโรงเรียนที่สหกรณ์อ่ะมันเขาเรียกว่าสหกรณ์หรือเรียกว่าร้านค้าสวัสดิการนะคะขายพวกของอันนี้จริงๆมันต้องขายพวกสมุดขายพวกของใช้ขายพวกดินสอยางลบอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่ามันขายของเล่นด้วยนะคะซึ่งก็เป็นขายสกุชชี่ด้วยนะคะนี่แล้วก็มีแก้มยิ้มมีดินญี่ปุ่นนะคะเดี๋ยวไปดู อันแรกกันเนาะ อันแรกเอ๊ยยังเห็นยังเมื่อกี้เห็นยัง เออไม่เห็นอืมดี อันแรกนะคะก็จะเป็นดินญี่ปุ่นเอ๊ะเออไม่รู้อะแต่ว่ามันเป็นดินอะ แข็งๆนะคะแล้วก็เคยมีแล้วก็ น้องก็หยิบไปแล้วแหละมือมันบอลมาก นี่นะคะเป็น เนี่ย คัพเค้กคุมะหรือคัพเค้กลีลาคุมะนะคะ วายตัวนี้ต่อไปก็เป็นมาการลองสีฟ้า นี่นะคะสามสิบบาทรวมกันเป็นหกสิบบาทแล้วนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นโฮปเปะหรือโฮปเปะถูกเปล่าวะ หรือไม่ก็แก้มยิ้มนั่นเองนะคะอันนี้ เป็นตัวสีฟ้า นี่นะคะ มันจะดึงๆอ่ะ จับแล้วเรามีสองตัวตัวหนึ่งน้องก็หยิบไปแล้วแหละนะมันเป็นสีเขียวนะคะ มีสเก็ตบอร์ดด้วยอ่ะ อยู่กับตัวมันมั้ง ลืมแล้วเพราะว่าน้องอันนี้ก็หยิบไปได้ประมาณ สองเดือนกว่าๆแล้ว แต่ยังจำขึ้นใจ คือแบบมันหยิบไปแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้มันทำอะไรไปนี่นะคะมีที่ห้อยด้วยนะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะ หกสิบบวกร้อยหกสิบก็เป็น สามร้อย โอเคนะคะต่อไปก็เป็นกุชชี่ค่ะแน่นอน นี่นะคะ slow อยู่ตอนแรกคิดว่ามันไม่ slow นะคะแต่พอไปอยู่อ่ะเอ้ยมันก็ slow ซึ่งมี tag นะคะเป็น tag แบบนี้ไม่รู้ว่าของแท้หรือเปล่านะมี tag อะแบบ ข้างหลังเป็น tag อย่างเงี้ย ไม่มี อะไรอันนี้เขาเรียกว่าลายเซ็นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่เราว่าไม่น่าใช่แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นของแท้ใช่ไหมเนาะแท็กแท้หรือเปล่า เราว่าไม่มันมันก็ลังเลแต่ว่า เสียงส่วนมากในใจมันจะเป็นเหมือนไม่ใช่ของแท้เลย ของแท้ทำไมมันถูกจังเลย อันนี้เขาขายเท่าไหร่รู้ไหม ร้อยห้าสิบบาท บาทบาทบาท ร้อยห้าสิบบวกร้อยห้าสิบก็เป็นสองร้อยกว่าเอ๊ะเอ๊ะสามร้อยแล้วล่ะ สามร้อยหกสิบหรือเปล่า น่าจะอืมสามสามร้อยแล้วแหละ อันเนี้ยสองอันเนี้ยก็รวมกันเป็นสามร้อยส่วนอันนี้อีกก็สามสิบบวกสามสิบเป็นหกสิบก็เป็นสามร้อยหกสิบอันนี้ไม่ได้คิดอันนั้นนะ ไม่ได้คิดแบบทดไม่ได้คิดแบบใช้เครื่องคิดเลขนะคะ แต่ว่าแบบ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า เมื่อกี้ถอดออกมาแล้วแหละ แต่ว่ามันใส่ยากมากๆเลย มาให้ดูนะ ถอดมาแล้วแหละ แล้วมันก็ ติดกัน ติดเดี๋ยวมันไอ้นั่นไม่ได้ นี่นะคะ มันจะ ตรงนี้มันจะสโลว์ นี่นะคะ จะเป็นแท็กแบบนี้เดี๋ยวค่อยดูแท็กเนาะ นี่แบบสโลว์มาก เพื่อนเราที่เป็นสุกันเลิฟๆแต่ไม่รู้ว่าวันนี้ซื้อมาหรือเปล่านะ แต่เขาบอกว่าของแท้เขาไม่ค่อยมีหรือเปล่า เขาบอกว่าแม่ก็ไม่มีเลย เราก็ไม่รู้นะคะ เราก็ไม่แบบ ไม่อยากไปยุ่งอะไรกับเขามาก นี่นะคะ เออ ไม่อยากไปยุ่งเพราะกลัวเขารำคาญ นี่ก็จะเป็นอันนี้ เป็นแท็กแบบเนี้ย พี่เขาบอกว่ามีแท็กแซมมี่ด้วยอะ แล้วก็แท็กแซมมี่แล้วก็รู้จักใช่ไหม แล้วมันจะมีได้ยังไง เพราะว่าในเนี่ย มันเขียนว่า Hello Kitty ใช่ไหม ไม่รู้อะ น่าจะใช่ นี่นะคะ Hello Kitty อะไรคาเฟ่เนี่ยแหละ Hello Kitty Cafe Tag เหรอ ไม่รู้อ่ะ ไอ้คำนี้เราอ่านไม่เป็น คำนี้เราไม่รู้อ่ะ เอาไปมั่วๆนะคะ คาเฟ่ มั้ง เพราะว่าอังกฤษเราก็ไม่ค่อยเก่งด้วย Hello Kitty Cafe เหรอ คาเฟ่ อะไรก็ไม่รู้ ช่างมัน แต่มัน เหม็น แต่จริงๆมันหอมนะ แต่เราไม่ชอบกลิ่นนี้แหละ เพื่อเราดมมันบอกว่าหอม หอมตรงไหน นะคะ คอยดูนะ มันติดกัน มันติดกัน สลู บ๊ายบาย